และสวัสดีคุณผู้ชมนะต้อนรับสู่ Mister Freud <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ Mister Freud Channel นะฮะวันนี้ก็ยังคงอยู่กันในเกม MapleStory M นะฮะต่อจากเมื่อวานเลยวันนี้เราจะมาลง Kerning M Tower ชั้นที่ 50 กันนะฮะผมเห็นในคอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันผมยังไม่ได้ตอบต้องขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะ search Freud ขึ้นไหม I'm not a robot <laughs> เดี๋ยวหา Fire Hydrant นะฮะถังดับเพลิง ได้แล้วมั้ง โอเคนะฮะ Mister Freud เดี๋ยวผมจะดูว่า ในคอมเมนต์ล่าสุดเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเนี่ยสนับสนุนตัวเองก่อนนะฮะ <laughs> โอเคประเด็นไม่ใช่ตรงนี้นะฮะ ประเด็นคือ ในคอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวผมขออภัยจริงๆที่แทบจะไม่ได้ตอบใครเลยนะฮะแต่ว่ามีไอ้ที่มันเชื่อมโยงกับ Kerning M เนี่ยนะฮะก็จะมีคนแนะนำว่า ทุกอย่างนี่คุณปราการมั่นเมืองนะฮะแนะนำว่าทุกอย่างจะง่ายขึ้นมากถ้าคุณฟรอยใส่พาราดินเข้าไปด้วยครับเอามากดลดกันคีย์บอร์ด นะฮะนอกนั้นก็จะเป็นคำถามเดี๋ยวไว้ผมค่อยๆทยอยให้คำตอบนะฮะ นี่มีอันนึงก็ มีอีกไหมแนะนำเอาพาราดินลงก็น่าจะด้วยเหตุผลเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดู skill พาราดินกันก่อนนะฮะไอพาราดินเนี่ย ผมมีอยู่ตัวหนึ่งเลเวล150แล้วด้วยนะเป็นไง <laughs> แต่ไม่เกี่ยวอะไรนะครับผมว่า skill เนี่ย วันนี้เข้ามาแอบดูอยู่นะมันเขาน่าจะหมายถึง skill ตอนเลเวลนี่ผมว่าน่าจะหมายถึงอันนี้นะฮะเพราะว่า ความสามารถของ skill Threaten เนี่ย มันจะช่วยลด cri damage นี่นะฮะ debuff target cri resistance 30% นะฮะ นั่นหมายความว่าถ้าใช้ติดเนี่ย cri resistance ของตัวบอสมันจะลดไป 30 นั่นหมายความว่าโอกาสติด cri เราจะเพิ่มขึ้นอีกพอสมควรเลยนะเพราะว่าอย่างสมมุติว่าผมเดานะว่าถ้าระดับ ชั้น 4950 เนี่ยมันน่าจะกัน cri rate ประมาณ 50% ถ้ากับว่าต่อให้ cri เราจะเยอะแค่ไหนเราจะตีโอกาสติด cri แค่ 50% แต่ถ้าใช้ติดเนี่ยลบ 30% เนี่ยถ้าว่าโอกาสติด cri ถ้า cri เราถึง 80% ก็จะเพิ่มไปเป็น 80 เลยนะครับเพราะว่ามันลดการต่อต้าน cri rate ของเรานั่นเองแถม cri damage ก็แรงขึ้นอีกด้วยหน่อยหนึ่งนะฮะโอเคน่าสนใจมากเดี๋ยวเรากลับไปที่ตัวหลักก่อน ในปาร์ตี้ของเรานะฮะเราจะใส่พาลาดินของเรามาด้วยเดี๋ยวเราเดี๋ยวซื้อยาก่อนนะฮะก่อนอื่นเนี่ย มันจะจบไม่ได้ถ้าไม่มียานะฮะ content shop ก็ซื้อของตัวเองนั่นแหละ Kerning M Buckwheat Jelly บวก Physical Attack 30% 1 อันกดไป Baby Chicken เมื่อวานเราใช้ไปแล้วนะก็ซื้ออีกสักอันหนึ่งจะเป็นรายไปแค่120 เหรียญนะฮะ Carrot Juice เพิ่ม cri rate ถึง 30% ทำไมจะไม่เอานะฮะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการที่เราจะจบหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่สำคัญเลยเนี่ย Boss Rush Potion นะฮะโอเคจัดมา 1,000 เหรียญคุ้มนะฮะเพราะว่า ถ้าเราจบได้จริงๆเนี่ยเราได้แหวนกับได้เหรียญมาก็คุ้มคุ้มมากๆยังไงก็คุ้มนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ ปาร์ตี้ก่อนนะฮะ Hi Guild Missionary คนเดิมนะ คุณซีอิ๋วนะฮะ แล้วก็ แน่นอนว่าวันนี้จะพลาดเอา Paladin ลงไม่ได้เลยนะที่เหลือเนี่ยเป็น Star Force เน้นๆนะฮะ เอาตัว Lancier นะฮะ Dark Knight แล้วก็ ตัวอะไรดี อันนี้ครบยัง โอ้ยเหลือแค่ 9 ดาวนะ เอาบูเคเนียลงก็ได้จะได้รู้ว่ามัน ใช้ Time Leap ได้ไหมนะ แต่ผมกดเอาไว้แล้วแหละนะฮะ มันค้างอยู่ Time Leap แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ให้เราหรือเปล่านะ มี Dark Knight ไม่มีอะไรอยู่แล้ว เอามาเพิ่มดาวนี่ Threaten นะฮะ ใช้ Threaten เป็นหลัก Threaten มันมี cooldown ไหมไม่รู้นะ แต่ก็ใช้วนไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวนะ ขอเช็คก่อนยาพร้อมไหมโค Jellyfish Stir Fry Noodle Buckwheat โอเค น่าจะครบนะ เดี๋ยวผมจะกดไปก่อนเลยแล้วกันกินก่อนจะได้ ทำ damage ได้อย่างเต็มที่นะฮะ ใช้แค่นี้แหละยานะฮะ โอเค กดให้หมด ปรับ skill ให้พร้อม แล้วก็ เข้าไปที่ Kerning M Tower นะฮะ โอเค ตัวละครพร้อม เดี๋ยวเช็ค skill ของ Paladin อีกทีโอเค วางเรียบร้อย save อีกรอบเพื่อความสบายใจแล้วก็นะฮะ ลุยนะฮะ ชั้นที่ 50 ไป โอเค เดี๋ยวกินกัน โบะโบะกด buff ไปให้ครบทุกอย่างนะฮะโอ้ยเดี๋ยวนะ เลือด 14,000อ่ะ ก็มีแนวโน้มนะฮะ ด้วยยาที่เรากินเนี่ยอุ้ยมันมีสะท้อนด้วยนะ เฮ้ย ไอ้ม้าไม้นี่มันมีสะท้อนว่ะ โอ้โหโดนสะท้อนก็ตายหมู่กันหมดเลยนะฮะ นี่คือเหลือ damage เราคนเดียวแล้วนะ เอาจริง ให้ตายเถอะ สะท้อนโดนสะท้อนไปหมดเลยจะจบไหมก็ไม่รู้แล้วนะตอนนี้ เพราะว่าตายไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวนะ แล้วถ้ามันสะท้อนมาอีกเราทำไงวะเนี่ย เราดูไม่ออกอะว่ามันจะสะท้อนตอนไหนอะ อุ๊นี่ไง สะท้อนมาแล้วนะฮะ ถ้าเราตายทำไงวะ เราตายนี่เราไปเกิดใหม่เลยหรือเปล่าเนี่ยโหย เดี๋ยวนะ แล้ว skill เราใช้ไปแล้วด้วยนะ เดี๋ยวนะมันมีวิธีสังเกตสะท้อนมันไหมอะ แล้วคือ Paladin ตายไปแล้วก็เรียบร้อยนะฮะ ไม่มีใครมาใช้ Threaten ให้เราหรือเปล่าวะ Paladin ไปแล้ว มีโอกาสที่จะไม่จบสูงมากนะ <laughs> คือผมไม่รู้ว่าถ้าโดนสะท้อนอีกทีเนี่ย นั่นไง fail จบ ไอ้บ้าเอ้ย แล้วไงอ่ะ ทำไงอ่ะ ต้องทำไงอ่ะ ทำไงต่อ <laughs> จบเลยเหรอ แค่นี้เลยเหรอ ลงอีกทีได้ปะ โอ้โห คุณพระคุณเจ้า เฮ้ย แล้วเราจะหลบสะท้อนมันยังไงอ่ะ จ้างไปแล้วด้วย โอ้โห ไม่ถึงแล้วตอนนี้ หมดแล้ว จบแล้ว จบ เอ้ยมันไม่ง่ายว่ะเอาจริงถ้าด้วยค่าพลังที่เรามีบวกกับ <laughs> บวกกับเลือดของม้าไม้เนี่ยผมว่าด้วย damage ที่มีที่กดมาเนี่ย ผมว่ามันจบได้นะแต่ว่า ด้วยที่ผมไม่รู้เลยเว้ยไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะฮะไม่รู้ว่ามันมีสะท้อนก็คือมาถึงตายหมู่ หมดเลยให้ทำไงอ่ะใครมี trick มาแนะนำเลยละกันวันนี้ <laughs> น่าดูทรงแล้วน่าจะจบคลิปแค่นี้เลยนะฮะไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว <laughs> โอเคนะฮะวันนี้ก็ มา fail ให้ดูกันประมาณนี้แล้วกันหวังว่าจะชื่นชอบใครไม่ชอบมา fail วันนี้มา fail ให้ดูกันประมาณนี้แล้วกันนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกัน